พบกับเลนส์ Samyang auto focus สิบสี่มิลลิเมตร เอฟ สองจุดแปด เอฟ อี และรีวิวของผู้ใช้งานจริงแบบไม่เจาะลึก สวัสดีทุกๆท่านที่หลงเข้ามาและตั้งใจเข้ามา วันนี้ผมมีไอเทมใหม่มาพูดคุยกันครับ ก็คือเลนส์ยี่ห้อ Samyang auto focus สิบสี่มิลลิเมตร เอฟ สองจุดแปด เอฟ อี เป็นเลนส์ E-mount ที่ใช้กับกล้อง Sony Full Frame หรือจะใช้กับกล้อง เอ พี เอส ซี ก็ได้นะครับ Make in เกาหลีด้วยฮะ มาดูกันดีกว่าจะสุดยอดแค่ไหน รูปร่างกำลังพอดีไม่ใหญ่เทอะทะเกินไป แต่ก็ไม่ถึงกับเล็กมากนะฮะ มีแหวนรอบตัวเลนส์แบบเซาะร่อง เอาไว้หมุน focus อย่างเดียวเท่านั้นนะฮะ ไม่มีปุ่มใดๆรอบเลนส์ทั้งสิ้น clean clean ฮะ มี hood ที่ติดกับ body ไปเลย ไม่สามารถถอดได้ หน้าเลนส์เป็นแบบโค้งออกมา เราจึงไม่สามารถใส่ฟิลเตอร์ได้ แต่ก็ไม่ได้โค้งมากครับ เวลาพกไปไหนมาไหนก็ต้องระวังหน้าเลนส์ขึ้นอีกนิด แต่ว่ามี hood ติดกันสัมผัสหน้าเลนส์อยู่แล้วครับ ก็อุ่นใจได้ระดับหนึ่ง ตรงนี้ตูดเลนส์ครับ มีเขียนว่า Make in เกาหลีด้วย ถือว่าขนาดและรูปทรงน่ารักถูกใจทีเดียว เรามาดูน้ำหนักของเจ้าตัวนี้กันดีกว่า ชั่งพร้อมฝาหน้าและฝาหลังอยู่ที่ ห้าร้อยสิบ กรัม เอาฝาหน้าออกจะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบสาม กรัม เอาฝาหลังออกก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ กรัม ถือว่ายังอยู่ในรุ่น Lightweight ครับ พกไปท่องเที่ยวก็ไม่ได้เป็นภาระมาก ใส่กับกล้องโซนี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ ไอเทมตัวนี้ผมก็เอามาเพื่อถ่ายรูปท่องเที่ยวและทำ vlog ส่วนตัวโดยเฉพาะครับ เรามาดูสเปคคร่าวๆและรีวิวของตัวผมเองแบบไม่เจาะลึกกันนะฮะ นี่ก็เป็น spec sheet ของเจ้าเลนส์ตัวนี้ อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจก็คือเป็นเลนส์ wide ที่ focus ได้ใกล้สุดเพียง ยี่สิบ เซนติเมตรเท่านั้น ใกล้สุดภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าได้เข้าใกล้ตัวแบบมากเหมือนกันนะฮะ มาดู distortion ของเลนส์และขอบมืดไปพร้อมๆกันครับ สังเกตดีๆ เลนส์มีความปล่องกลางเล็กน้อยครับ แล้วที่ เอฟ สองจุดแปด ก็จะเห็นขอบมืดได้อย่างชัดเจน แต่ขอบมืดก็จะลดลงเมื่อเราใช้ F ที่แคบขึ้น แต่เรื่องนี้ก็สามารถแก้ไขได้ด้วย Lens Profile Correction ของโปรแกรมครับ แก้ออกมาทีเดียวเนียนเลยฮะ และนี่เรามาดูความคมชัดในแต่ละ F กัน มันก็ชัดทุก F ผมเนี่ยแยกไม่ออกเลย แต่ที่พอจะดูออกก็คือ ตรงกลางภาพมีความคมชัดมากกว่าตรงมุมภาพครับ ที่มุมภาพจะดู drop ลงไปเล็กน้อย น่าจะเป็นเพราะ distortion ของเลนส์ wide เองส่วนหนึ่งด้วยนะฮะ และส่วนของ ซี เอ หรือขอบม่วงที่ เอฟ สองจุดแปด จะเห็นขอบม่วงชัดเจนที่กลางภาพเลยฮะ แต่ก็จะลดลงเรื่อยๆ ถ้าเราเปิด F แคบขึ้น จะหายไปไม่หมดซะทีเดียว แต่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 เรื่องนี้เราก็สามารถแก้ไขได้ด้วยโปรแกรมเช่นเดียวกันกับ Distortion และขอบมืดครับ คลิกเดียวอยู่ ผมก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ครับในจุดของเรื่อง ซี เอ เรามาดูแฉกแสงกันซะหน่อย F แคบๆ เราจะเห็นแฉกได้ชัดเจน และผมรู้สึกว่าแฉกไฟของเลนส์ตัวนี้สวยมากๆเลยฮะ ใครคิดแบบผมมั่ง แต่เมื่อถ่ายย้อนแสงแล้วเนี่ย เราก็จะได้เห็น Ghost หรือ Flare จากเลนส์ตัวนี้อยู่บ้าง ถ้าไม่กระทบกับแบบแบบชัดๆ ผมว่า flare มันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะฮะ เรามาดูเรื่องของการถ่ายวิดีโอกันบ้าง รีวิวนี้ใช้กับกล้อง เอ เซเว่น โฟร์ นะครับ ดูที่ระบบ focus ผมใช้มือจิ้มหน้าจอเพื่อจับ focus ดูแล้วก็ทำได้ดีครับ แม้ว่าจุดที่ผมจับ focus จะจับยากซะหน่อย แต่ก็เจอและก็ focus ได้ ถือว่าเลนส์ Third Party ตัวนี้ทำงานคู่กับกล้องได้ดีเลยฮะ พูดถึงถ่ายคลิปวิดีโอ มาดูการถือถ่ายคู่กับประสิทธิภาพของกล้องกันเรื่องของระบบกันสั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญของคนทำ vlog มากๆครับ ถ้ามือนิ่งไม่ไหว กล้องโซนี่ก็มีระบบ Gyro Data ใช้คู่กับโปรแกรม Catalyst Browse ภาพจะออกมานิ่งขึ้นมากเลย แต่ว่าภาพจะถูก crop ไปนิดนึงครับ ผมตั้งเอาไว้ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ไม่ยากครับ โปรแกรมเนี่ยกินสเปคเครื่องมากเหมือนกันฮะ แต่เราจะได้คุณภาพของความนิ่งดีขึ้นเยอะมาดูสถานการณ์จริงที่ผมเอาไปถ่ายคลิปท่องเที่ยวกัน เอามาถือถ่ายตัวเองสบายมากๆครับ เห็นวิวกว้างๆ ถึงเราจะใช้กันสั่นใน Catalyst Browse ครอปภาพลงมาก็ยังคงมีความวายเห็นทิวทัศน์ได้ ผมก็ยังค่อนข้างจะพอใจนะครับและในส่วนเรื่องของการละลายหลัง ถือว่าเป็นเลนส์ Ultra Wide แต่ก็ยังทำได้ครับ สำหรับงานท่องเที่ยวคงไม่ต้องการ depth มากใช่ไหมครับ เยี่ยมเลย มาสรุปกันหน่อยครับก่อนจบคลิป Samyang Auto Focus สิบสี่มิลลิเมตร เอฟ สองจุดแปด เอฟ อี เอาไปถ่ายท่องเที่ยว ถ่ายวิว หรือทำ Vlog สำหรับผมแล้ว ดีมากๆครับ น้ำหนักกำลังพอดี ไม่หนักเกินไป ไหล่ก็พอรับได้สำหรับหนึ่งทริป ที่ควรระวังก็คือหน้าเลนส์ที่โค้ง และใส่ฟิลเตอร์ป้องกันไม่ได้เท่านั้น มีภาระเพิ่มนิดนึง แต่คุณภาพของภาพที่ได้ก็โอเคฮะ เอาคะแนนจากผมไปเลย เก้า คะแนน ผมพอจะมีคลิปท่องเที่ยวที่ถ่ายจากเลนส์ตัวนี้แล้ว สามารถกดเข้าไปชมได้ที่ description ที่ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าผมมีคลิปเพิ่มก็จะเอามาใส่เพิ่มให้ชมกันฮะ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบและอยากให้กำลังใจในการทำคลิปของผมในตอนต่อๆไป ก็สามารถกด Subscribe กดไลค์หรือคอมเมนต์เป็นวิทยาทานให้ผมสักนิดได้เลยนะฮะ จบคลิปแล้วขอบคุณครับ